นี่คือ 3 วิธีที่จะทำให้คุณกินขนุนง่ายขึ้น วิธีที่ 1 ใช้แรงของตัวเอง
สีเหลือง กินเยอะกินเยอะ ปะพ่องอะไรก็ พูด ใช่กลับไปหาวิทกลับไปหาวิทมีในหมูนึกชื่อลูก
แค่ไหน
วิธีที่ 2 ใช้ตัวช่วย
เอาเลย เอาเลยมือกระเจดมือแล้วเจ๊จะโตเจ๊
ไปกี่ไป
ก็เลยย้อนยึดท้ายหมู
กับ มันไปโอเคหายแล้ว
A few moments later.
วิธีที่ 3 คือใช้เพื่อน
ก็กินแกะต่อตอนนั้นก็กินแกะดิ
เอ็นหัวเขาตาแทงเข้าเลยตา เด็กดีจังนึง
đó là về tí là
รูปร่างนั่นไงจีอ่ะ
เด็กก็บเลยอ่ะ
ถ้าคุณยังทำไม่ได้ ผมมีวิธีแนะนำคือ แล้วใส่แว่นตา แล้วไปกินมะม่วง
ตายค่ะ
แล้วก็กลับบ้าน